สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมันจะพ่อมาแล้ว มาพร้อมกับคู่ลาสวัสดีครับ <laughs> คู่ลา ดีใจครับพี่น้องครับ ลูกชายมาเยี่ยมยามถามข่าวทำธุระเพิ่นก็เลยสิเริ่มทำการโชว์ฝีมือในการ ทอดตั๊กแตน
ทอดตั๊กแตนครับ
ทอดตั๊กแตนนะครับพี่น้อง
ใช่ไหม
สู่พ่อกับแม่กิน
นี่บอก
นะครับ
ครับ
นี่คือตั๊กแตนโอ้ยขอบคุณ
สดๆครับ
พี่น้อง FC เอามาฝากวันดีไหนคู่หลานผู้เฮ็ด นะครับพี่น้อง กินข้าวน้ำกันคลิปนี้นะครับ ทอดกรอบตั๊กแตนนะครับพี่น้องบางคนบอกจะว่ามันกะคักปันยังแล้วทอดกรอบตั๊กแตนนี่
ทอดกรอบ
แม่กับลูกร่วมด้วยช่วยกัน
กินกับตำ
ตำแตง
แตงครับ
โอ้ตำแตง กับทอดตั๊กแตนโอ้ย
ใส่นี่
มีแต่สละแอนครับพี่น้อง
ตะไคร้บ่ เราถอดก่อนไหมมาจังทีหลัง
แล้วเราก็ใส่พร้อมกันก็ได้
อันใด
แล้วแต่บักละ
ใส่เครื่อง
โอ้แล้วแต่คู่แล้วแต่คู่แล้วแต่คู่สิเฮ็ด มาแต่มันสุก อันใดก็ลูกตะไคร้
ไข่
โอ้ตะไคร้เฮาบ่อึดตะไคร้เอาใกล้ๆนี่ก็ได้ลูกเอากออ่อนๆนี่ล่ะอันซุ่มนั้นมันแก่แล้ว
หอม
ไม่ค่อยหอมลูกเอากออ่อนๆนะครับ แม่แม่ เดี๋ยวจะให้โกลาลำสู่พี่น้องฟัง เดี๋ยวจะให้โกลาลำสู่พี่น้อง
โอ้
เอาใส่สุดเผ็ดแล้วก็ลำสู่พี่น้องฟัง
แล้วแต่แล้วแต่
เอามันคือฝนจอดๆถึงน้ำติ
เอ้าสุอยางล่ะ
ทุกอย่างนะครับพี่น้อง เป็นไปตามความคิดพี่น้องเขาตะกี้เพิ่นเคยได้ยินแต่เสียงลำ วันนี้เสียให้ใช้สุด
จ้ะ
แต่ว่า เสียดายแม่ลำพ่อกับจานใต้บ่ได้ไปมือลูก
โอ้
มือคุณครูเราสิไปงานเกษียณงานเกษียณของคุณครูทั้งท่านผอทั้งอนุนสังเพิ่นจัดร่วมกัน
จ้ะ
บ่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งเนื่องจากว่าติดภารกิจในการซ้อม
จ้ะ
นะครับ คันสันแม่นได้ บันเทิงเลยสิไปไล่สดให้พี่น้องเขาเบิ่งเลย บุ้ยว่าปานเจ้าของเก่งไล่สดเนาะ <laughs> ได้ครูเป็นผู้ทอดตั๊กแตน
อันนี้เขาเดเอาเกียร์ใส่พร้อมปะ
บ่มันสิเข้มมันสิเข้มบ่ใส่ก็ได้ มันสิเข้ม
โอ้
มันสิเข้ม
นี่บางแม่สิใส่
แม่ใส่ให้ ไอ้ครูเป็นผู้ทอดนะครับพี่น้อง ทอดตั๊กแตน
ร้อน
นะครับ มื้อนี้มีโอกาสมาเอามันยังมานี่คือกากซากอยู่เทิงรถไปโอ้ยอยู่เทิงซุ่ม <laughs> โอ้ย โอ้ยมาเอาคักแต่พี่น้องเลย เอา นะครับ พี่น้องเอา เอ้ยแม่กับลูกรวมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้อง เอาใส่เลย
แล้ว
แม่พ่อผู้ตำบักแตงคู่หลานเพิ่นผู้ทอดตั๊กแตน เอ้ย ตวัด โอ้ไก่ตื่น ไก่ตื่นทอดตั๊กแตนสูตรไก่ตื่นโอ้ เออ
เอาเท่าหน่อยสิลูก แม่ว่าเอาลงพร้อมกันลูก เอาลงโลด
เอาลงเลยว่าซั่นแม่ว่า
เอาน้ำ เนี่ย ใส่โลด เทลงโลดแม่ลูก
เอาน้ำมันไปอีกก็ได้ แม่ทอดกรอบไปเลย
เทลงเลย
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
นั่นล่ะ
เฮ้ย เออ
นี่แน่
โอ้ย คักคัก
แซ่บครับ
ทอดกรอบตั๊กแตนสูตรไก่ตื่น <laughs> ไก่แตกแซวเลยพี่น้อง เออ ไก่กับพ่อไก่นะครับพี่น้อง
ใส่บ่น้ำมัน
เป็นหลายเนาะ
พอละ พอละ มันสิเยิ้ม
เนาะ ต้นกาฬสินธุ์
บ่เยิ้มแล้ว เฮาก็กรอบ เฮาก็เอาขึ้น กรอบเฮาก็เอาขึ้น น้ำมันเฮาก็
อยู่นี่มันบ่ออกสิ
จักแล้วมันบ่ได้ไปหา
บ่ได้ไปลูก พ่อข้าสอบอยู่ แต่ว่าอัน ไอ้
อันเขาเจ้าไปไต่ก็ได้
ไอ้พุทธ ไอ้พุทธ ไอ้พุทธไปไต่ก็พอได้กินอยู่
แม่น
แม่น
พ่อใหญ่ไปไต่ก็ได้อยู่
พอได้กินอยู่
กินอยู่น้ำมัน
มันอยู่น้ำมันหญ้า น้ำต้นเขา แม่น ต้นหยังนี่ล่ะ
ในระหว่างนี้พอดีเลย ในระหว่างนี้พอดีเลย รอตั๊กแตน สิให้ครูหลาไปใส่ชุดให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
โอ้
สิใส่ได้บ่ ลองเบิ่ง ลอง คันบ่ได้สิได้เปลี่ยน
แม่น
เดี๋ยวให้ มา ไปเบิ่ง เบิ่ง
แต่น้อยใส่ซื่อๆ ดอก บ่ได้หยังมากมายดอก
อ๋อ ใส่ซื่อๆ
ใช่รถ
คือบ่ครับ
ถ้าเอาแต่พี่น้อง เอาแต่พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆ เด้อ ใส่ เดี๋ยวให้รอให้แม่มาอันรูดซิปให้
พอดีครับ
พอดีบ่ลูก
ดีเลย
แม่มารูดซิปด้วยแม่
เอา
พอดีแบบได้ พอดีแบบพ่อใส่ดิ
ไปเบิ่ง ข่อยสิได้ตัดชุดให้ลูกข่อยสักทีบัดนี้
เออ งามเนี่ย บ่คือข่อยดอก ข่อยใส่แล้วคือบ่โกหน้าโถแม่ <laughs> อ๋อ พอดีเป๊ะกันแม่นบ่นี่ก็ได้
พอดีครับ
เอาแนวมันหัวมัดหนังบ่มีติ
เออ มีแล้วเนาะ
ฮะ
นี่
เอาแนวมันหัวซะก่อน แนวมันหัวซะก่อน
ปานตัดใส่ตัวนี้
โอ้ พอดีเป๊ะคือกัน พอดีเป๊ะอีกแล้ว เอาใส่กางเกงมึงดูลูก ใส่กางเกง
นี่ล่ะ
เอาซุปตั้งหน้า เอาต้องลองครบสูตรตัว คันแนะนำว่าลอง คือคันใส่บ่ได้สิได้ไปเปลี่ยน
แม่นสิได้ นี่สิมองได้ขาดมองได้
มองได้ขาดได้เขิน
เอาไว้ทั้งหน้าไหมลูกนี่แม่
ฮะ ตัวใดอยู่ทางหน้า
โอ้โห ที่ทั้งหน้า อันนี้ก้นมันแม่น
มันแม่นบ่ นั่นได้บ่ล่ะ
อันนี้ใส่
เออ โอ้ แม่น อันนี้เขาคือบ่อยผู้ใดอัน
โอ้ มันคนละอย่าง มันคนละอย่าง เอา แม่น กับชุดนั้น ชุดใดสิดีกว่ากัน
กะเบิ่งแต่ว่า
โอ้มันอยู่ทางหน้าโอ้เนี่ย
แม่นมันอยู่ทางหน้า
โอ้ย
ใหม่ที่ตั๊กแตน
บ่ไม่ดอกแม่ทอดแม่ทอดไป
เอาไปค้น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 
เออไปคนก็ยังไม่ฮู้สึก
โอ้
<laughs> ต้องทดสอบโอ้ยคันแม่นบ่ลองบ่คันแม่นบ่ลองนี่แม่นไปใส่มือน่ะแม่นเอาทั้งหลังไว้ทั้งหน้า
ใส่ไปทั้งหลังไปทั้งหน้า
<laughs>
ใส่ครับอันนี้ก็
ในลูก
ขาด
โอ้มันขาดโอ้ยว่ามันเป็นหยังก่อขึ้น
เดี๋ยวแม่สิซอยให้
เขาเอิ้นกับแก่นดิบ่ได้ขาดดิ
โอ้นี่เขาเจ้าเอานี่ใส่นี่จองไว้พร้อมนี่
อ๋อ
เขานี่มีนี่จองไว้พร้อมอยู่
อ๋ออันนี้
เพื่อมันหลุดเนี่ย
คือหยังก่อบางไอ
เออ อันนี้จองไว้พร้อม
คือบางเหงาแท้ บางตามของ ของมันกับบางสัน
นั่นละ
เอาใส่หัวด้วยบาดนี่
เอาขึ้นสูงๆเอวมันน่ะ เอวน่ะพยายามก่อขึ้นสูงๆหาใส่รัดมัดนะลูกเอาขึ้นสูงๆย้ำใส่
เออมันค่อยงามเนาะ
แม่น
เออมันค่อย
เอออย่าเออเดี๋ยวสิใส่ประมาณนี้
เออให้คือให้อยู่หัวเข่าพอดี
แม่นจะเอาใส่เอาใส่รัดมัดไว้อันนี้คือเขาจะเอานี่ไว้ซื้อ
อ๋อแต่ว่า
ลองไว้เพราะว่าบ่มีผู้ใดไปใส่ให้
ใส่โดนพอ
เออบ่มีผู้ใดไปใส่ให้เจ้าของต้องใส่เอาเอง
อันนี้
ใส่
ใส่หัวนี่ล่ะ เออ
มันบ่มีหัวม่อนบังเนาะ
ขาด
บ่มีหรอกแต่ว่าก็ค่ะก็ใส่ตามนี่ล่ะนี่เด้มี
อ๋อก็ กูหลาเราเคยใส่อยู่ดอกเราเคยใส่อยู่
เราเคยใส่อยู่
บ่
เราเคยเป็นเพชรลงพุงอยู่มันมีผ้าอยู่มันมีผ้าอีกอยู่
โอ้มีผ้าอยู่แต่เก่าคันใส่นี่ต้องล่ำได้ป่ะ
แม่น มัน
ลำลอง
บ่มันมีผ้าอยู่เด้มันมีผ้าห้องแต่ก่อน
เอาละ ว่า เดี๋ยวอย่าเพิ่งพาเดี๋ยวล่ำสู่พี่น้องเขาฟังก่อน
เวลา
เอาจักก่อนหนึ่งเอาจักก่อนหนึ่งนะแม่นะ
นี่
ครับ
บ่ยังไปใส่มันมีผ้าอยู่
โอ้
ตาโพก
แม่นพวกพ่อแล้ว
มา
เออ
มาทั้งหลังแล้วบักหลาจะค่อยใส่นั่นห้อง
จังสิ
ทั้งหลังนะก่อนั
วะ ม ดก่อน
คือจังสี่เฮ็ดจังสี่
มันจะมีกระดาษอยู่บ่
ก็มีกระดาษห้อง
กระดาษเนี่ยบ่ เออกระดาษเนี่ยแต่นี่
ยัดใส่ในนี่ให้มันแข็งจักหน่อยนี่ใส่นี่แล้วก็ เอาเปิ้นใส่นี่แล้วก็มามัดทั้งหลังเราจะเอาตัวนี้ทาบแม
อ๋อ โอ้โอ้โอ้ อืม่เอา
น
ใส่ถือบ่น้อเนาะบัด
ลองลำให้พี่น้องฟังจักก่อน <laughs> แต่ก็สันใส่สุดมันต้องได้ลำนะ เอา
เดี๋ยวผม
เอา
มายืนข้างแม่นะเว้ย
ถือก็ได้หรือว่า
ยืนนั่นละยืนนั่นละ
เอาเยอะนะเอามา
เอา
จะได้
ยืนข้าง
เป็น ก่อน ลำลองบ่ได้บ่
เอาลำขอนแก่นธรรมดาเฮานี่นะลำขอนแก่น
รับขอนแก่นแม่รับขอนแก่นแม่ลูกเดี๋ยวเปิดคลิป
เออ
คล้ายๆขอนแก่น
บ่มันจะบ่ถือขี้กัน
มันจะบ่ถือขี้กัน
ที่บักหลาเคยไปสมัคร
ก็สิว่าผมเคยซ้อมใส่อยู่นะพี่กัน
โอเคครับพี่น้องครับซาวแคนมาแล้วเรียบร้อยบานนี่
ครับ <laughs>
<laughs> เอาลองมึงดูลูกทำพี่น้องเขาฟัง
ฝากสำเนียงเนาะเสียงร้อง เป็นทำนองว่าเตอเติน ยุคของหมอลำเดินกำลังดังก้องฟ้าคน หูทั่วแดน อยู่ในทิศแวน แควน ตั้งได้ม่วนดอกย่ำฟัง หมอลำดังเสียงดีจังสิมีเด้อคน ยอง ตัวผมเด้อ ตั้งแต่มาลำร้อง บ่ทันดังเนาะนำเพิ่น ขอบว่าบ่มีเงิน เอาไปหาว่าจ้าง นายห้างแผ่นเสียง ถึงสิดังเปรี้ยงเปรี้ยง ก็เพียงแต่อาศัยแฟน ทั้งสองแขนประนมยอ ต่างขอให้แฟนช่วย ส่งแรงใจให้ผมด้วย แฟนๆ น้องพี่ ขอฝากเสียงเพียงส่ำนี้ แฟนๆ ท่าน ให้ซอยเชียร์ ผมคือเงินบาทเบี้ย ส่วนคนอื่นคือใบแดง เขาคือจันทร์ทอแสง ส่วนผมหนอเทียนน้อย วรวุฒิเด้อนามข้อย ขอแฟนๆ เด้อยูส่ง ขอแรงใจจากพี่น้อง ยามรำร้อง ให้ซอยเชียร์ แฟนๆ ท่าน
นี่ เอา คันใส่ชุดเพชรแล้วต้องได้ลำ <laughs> นะครับพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณครูหล้านะครับ ที่มาลำให้พี่น้องเราฟัง หลายเทื่อแล้วล่ะ ที่ลำให้พี่น้องฟัง แต่ว่าหังบ่ได้ใส่ชุด
เอา มื้อนี้พอดีกับมาเอาชุด
มาเอาชุด แม่
เอื้อยนิก
กับนำไอ้นิกพอดีนะ ขอบคุณไอ้นิกนะ ที่เอาชุดมาให้น้องยืมใส่ไปในการในงานนะครับ ขอบคุณมากมายก่ายกองนะครับ ขอบคุณครูหล้าที่มาลำให้พี่น้องเขาฟังนะครับ หลายเทื่อละผมจอบเอาอยู่พี่น้อง <laughs> จอบ มื้อใดเนาะสิได้ใส่ชุด เพราะว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อให้ลูก ว่าลูกเราก็บ่ได้มาทำงานในจุดนี้ ขอบคุณมากมายก่ายกองนะครับพี่น้อง เอ้า
ครับ
คลิปสั้นๆ วันนี้จิตแจ่มใสนะครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน อย่าลืมกด
ครับ
ติดตาม กดซับสไครบ์นะครับพี่น้องนะครับ
ติดตาม กดไลค์ กดแชร์
นี่นะครับ เอ้า สุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ